สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับยู่หยางฉวนตัวนี้เป็นน้ำชาเลมอนจูริสนะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่า Made in ไต้หวันนะครับเฮ้ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากไต้หวันจ้าเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ตัวนี้นะครับเป็นชาที่มีคาเฟอีนนะจ๊ะดังนั้นใครแพ้คาเฟอีนก็หลีกเลี่ยงนะครับส่วนนี้นะครับที่เขาเขียนเป็นเลมอนนะจ๊ะเราได้น้ำเลมอนมา 0.01% นะครับ 0.01 ไม่ถึง 1% นะครับส่วนในเรื่องของชานะครับได้มา 87.1 นะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับตัวนี้ถือว่าเยอะนะได้มา 12.45% นะครับหรือ 61.5 กรัมถือว่าเยอะนะจ๊ะแต่ครับ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ของเรากินของมีน้ำตาลได้นะครับแต่อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ น้ำตาล 12% หรือว่า 61.5 กรัมเนี่ยกินแล้วต้องออกกำลังกายนะจ๊ะไม่งั้นอ้วนแน่นอนจ้ะไม่งั้นอ้วนแน่นอน น้ำตาลเยอะดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเทลงมาครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่จ้า อ่ะสีก็เข้มๆหน่อยเฮ้ยโอเคนะ กินหอมนะกินหอมกินชาหอมโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะกินไปแล้วเขาบอกดีรสชาตินะครับเฮ้ยตัวนี้รสชาติค่อนข้างจะดีนะครับและเขาบอกถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ ชาลิปตันเวอร์ชั่นอัปเกรดต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้นี่เท่าไหร่วะ55 บาทนะครับตัวนี้55 บาทชาลิปตันตกที่20 บาทความแตกต่างกันเกือบ2 เท่ากว่าๆ แต่เฮ้ยความเข้มข้นของชา มากกว่าความเปรี้ยวนะครับตัวนี้ก็จะมีความ ถ้าเกิดลิปตันนะเปรี้ยวเขาอยู่เท่านี้ใช่ไหมไอเนี่ยมันเหนือกว่าลิปตันมันนิดเดียวแต่เฮ้ยมันมีความ smooth มีความละมุนมากกว่านะครับเฮ้ยค่อนข้างที่จะดีมากอ่ะแล้วรสชาติแบบ แบบเหมือนลิปตันเวอร์ชันอัปเกรดอ่ะ <laughs> คือถ้าเกิดคุณนะครับชอบกินชาลิปตันนะครับที่มันขวดอยู่ตามเซเว่นหรือตามโลตัสอ่ะ คุณจะชอบตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นอัปเกรดให้มันมีความ smooth ให้มันมีความดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับเป็นเวอร์ชันอัปเกรดแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าพี่อันผมไม่ชอบลิปตันคุณก็จะไม่ชอบตัวนี้ครับเพราะนี่คือลิปตันเวอร์ชันอัปเกรดเฮ้ยทำได้ดีมากแต่จ้าแต่ น้ำตาลเยอะไง ตัวนี้นะครับแนะนำกินกับน้ำแข็งนะครับเพราะว่าพี่อันกินไปปุ๊บเนี่ยนะครับเฮ้ยรู้สึกหิวน้ำแล้วนะคือ ถ้าเป็นเจ้าอื่นก็จะไม่หิวน้ำอะแต่ว่านี่น้ำตาลมันเยอะไงแต่ว่าเฮ้ยมัน ได้ชาที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ออกจะหวานมานิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้หิวน้ำดังนั้นเนี่ยกินตัวนี้นะครับที่เหมาะสมนะครับใส่ น้ำแข็งนะครับรวมกับน้ำแข็งเฮ้ยมันจะได้แบบเจือจางความหวานไปนิดนึงครับกินแล้วเนี่ยรู้สึกหิวน้ำเฮ้ยแต่รสชาติชาเขาดีไหมดีมากเลยอ่ะเฮ้ยเป็นชาลิปตันเวอร์ชันอัปเกรดที่ดีมากให้รสชาติที่ดีมาก ให้ความเป็นไต้หวันนะครับ ก็หลายคนอาจจะถามพี่อั้นชาลิปตันมี มันแบบเหมือนแบบไหนมันก็เหมือนชาไต้หวันแหละมันชาไต้หวันอย่างหนึ่งแต่ว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรไอเนี่ยมันเป็นไต้หวันแท้ๆเพราะ made in ไต้หวันเลยแต่ว่าราคาก็ต่างกันเกือบ3เท่านะครับแต่ดีมากแต่ว่าเวลากินอย่าลืมใส่น้ำแข็งนะจ๊ะไม่งั้นมันจะหวานไปโอเคครับไปจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อั้นนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับสามารถไปสนับสนุนได้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า